สวัสดีครับ เพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้ พาเพื่อนๆคนรักไม้มาดูตู้ใส่กับข้าวครับท่ามบรรยากาศฝนตกครับ ก็เลยถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆครับ มีด้วยกัน 2 แบบนะครับ มีขนาดใหญ่ครับ และก็ขนาดเล็กครับ หลังนี้ก็เป็นตู้ใส่กับข้าว 4 บานเปิด 2 ลิ้นชักครับ ด้านล่างเป็นที่วางจานนะครับ เป็นบานลูกกรงครับ ด้านบนนี้ก็ใส่กระจกสีเหลืองลายพิกุลครับ กระจกแบบโบราณครับ ขนาดของตู้ครับ ความลึกอยู่ที่ 55 ครับ ตัวล่างเนี่ยครับท่อนล่างเนี่ยครับ ความกว้าง 80 ความสูงด้านหลังครับเมตร65เซนครับ ด้านบนก็ลึก 45 เซนครับ สวยครับเนี่ยครับ เป็น แบบย้อนยุคเลยครับ ส่วนหลังนี้ก็จะมีความลึกอยู่ที่ประมาณ 53ถึง54 เซนครับ ความกว้างด้านบนก็ประมาณเมตร1เซนครับ ความสูงจากพื้นถึงบนเมตร80ครับ เป็น 6 บานเปิดครับ มีบานกระจก 2 บานนะครับ บานลูกกรง2บาน แล้วก็บานเกล็ด2บานครับ สำหรับบานเกล็ดด้านในก็จะมีมุ้งลวดนะครับ และก็ด้านล่างนี้ก็ใส่มุ้งลวดให้ด้วยครับ ลูกค้าสั่งทำพิเศษครับ นี่ครับความ กว้างก็ลึกถึง 54 เซนประมาณนี้ครับ ด้านข้างเรียบนะครับทำจากไม้สักทองจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ หลังนี้ไปประจวบคีรีขันธ์ครับ นี่ครับไปจังหวัดประจวบครับ ด้านบนครับ ด้านบนก็ใส่ตัวดูดให้ด้วยครับนี่ครับ มีคนถามว่าจะปิดยังไงครับใส่ตัวดูดครับ ใส่ตัวดูดให้1ตัวครับ เพราะ เวลาดึงจะได้ง่ายขึ้นครับ มี2ลิ้นชักครับ ด้านในมีมุ้งลวดครับ นี่ครับ ด้านในมี2ชั้นครับ แล้วก็มีลิ้นชัก2ตัวครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น พื้นเรียบนะครับ หลังนี้ครับ ป้องกันพวกแมลงเข้าได้ด้วยครับนี่ครับ เป็นพื้นเรียบเลยครับ บางคนก็สั่งเป็นที่วางจานเนาะ มีร่องสำหรับเสียบจานครับ แต่ตัวนี้เป็นพื้นเรียบเลยครับ ตันหมดเลยครับ ป้องกันแมลงได้ครับ นี่ครับ มดก็น่าจะได้นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามดมันตัวเล็กเนาะ มันจะเข้าได้หรือเปล่า แต่แมลงนี่ได้ 100% ครับ แมลงสาบนี่เข้าไม่ได้ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเนี่ยครับ ควักมือจับเหมือนกันครับ แล้วก็ เป็นกระจกลายพิกุลครับ ด้านในก็มี2ชั้นใส่ตัวดูดให้เหมือนกันเลยครับ นี่ครับ สวยงามครับ สนใจก็สอบถามกันได้ครับ รับทำตามออเดอร์ครับ เพราะว่าตู้2ตัวนี้ก็มีเจ้าของแล้วครับ ตัวนี้ก็จะไปเพชรบูรณ์นะครับ นี่ครับ ทำจากไม้สักทองครับ ฝีมือเนียบๆแบบนี้หายากครับ ช่างที่จะทำแบบนี้ได้เลย ได้แบบนี้ครับ ต้องผ่านงานมานานมากเลยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป สวัสดีครับ